Sean on the beat.
ไทยแลนด์แดนไทยเมืองประชาธิปไตย มีศูนย์รวมใจที่พระมหากษัตริย์ ทรงมีพระราชดำรัสเคยตรัสสอนไว้ คนในชาติก็ควรภูมิใจยึดมั่นเรื่อยไปชาติไทยพัฒนาอ่ะ
Yeah.
คุณเป็นคนไทยไหม คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนไทยคุณต้องไปใช้สิทธิ์
สร้างเสริมประชาธิปไตย สร้างวิถีใหม่ของพลเมือง
งั้นวิธีใหม่ของพลเมืองคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เคารพกฎหมายฟังผู้อื่นอธิบาย เสียงส่วนใหญ่ว่าไงก็ตามนั้น น้ำใจคนไทยพวกเราก็ต้องมีเคารพกันสิ สิทธิเสรีภาพ รับผิดชอบตนเองและส่วนรวม มีส่วนร่วมกิจกรรมทางการเมือง เพราะนี่เป็นเรื่องของเราทุกๆคน
และอย่าลืมนะ ทางสายกลาง
คำนึงถึงหลักสามประการดังนี้ พอประมาณ มีเหตุผล สร้างภูมิคุ้มกัน
ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ปฏิบัติตามเศรษฐกิจพอเพียง
ทั้งหมดที่คุณฟังมา คือการพัฒนาชาติตามประชาธิปไตย
Sean on the beat.